แด่...เพื่อนสนิทที่สุดที่เราไม่เคยรู้จัก โดย หอมกลิ่นอายดิน
บทที่ สี่ ที่พักพิงที่ไม่คาดฝัน พื้นที่ปลอดภัยที่สุดคือ ที่ที่เราเคยวิ่งหนีจากมา การกลับไปพักพิงที่ต่างจังหวัดครั้งนั้น เริ่มต้นด้วยความพ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์ เรากลับไปพร้อมกับความรู้สึกอับอาย ที่ต้องยอมรับสภาพของผู้แพ้ เก็บตัวเงียบ ไม่พูดคุยกับใคร และกลัวว่าจะต้องเจอกับการซ้ำเติม หรือคำถามที่ไม่อยากตอบ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับน่าประหลาดใจ ครอบครัวที่เราเคยวิ่งหนีมาทั้งชีวิต กลับไม่ถามอะไรเลยสักคำ พวกเขาให้ที่พักพิง ให้อาหาร ให้เงินใช้เท่าที่จำเป็น และที่สำคัญที่สุด พวกเขาปล่อยให้เราได้อยู่กับตัวเองอย่างเงียบๆ เราเริ่มมองพวกเขาในมุมมองใหม่ เราเริ่มเห็นว่าพวกเขาไม่ใช่ศัตรูหรือผู้กระทำอีกต่อไป แต่เป็นคนธรรมดา คนที่มีอารมณ์ความรู้สึกทั้งในแง่ดีและไม่ดี ซึ่งเป็นเรื่องปกติ เมื่อเราไม่ติดฉลากคำว่า ครอบครัวในอุดมคติให้กับพวกเขาอีกต่อไป โซ่ตรวนแห่งความคาดหวังที่เคยพันธนาการเราไว้ ก็ค่อยๆคคลายออก เรามองเห็นความรักและความเมตตา ในแบบที่พวกเขาเป็น ไม่ใช่ในแบบที่เราอยากให้เป็น และที่พักพิงที่ไม่คาดฝันนี้มิได้มาจากครอบครัวแต่อย่างเดียว แต่มาจากเพื่อน เพื่อนเก่าที่ไม่เคยทิ้งกัน และกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่แท้จริงให้เรา แม้ตอนนั้นเราจะไม่มีรายได้ เพื่อนก็ยังชวนเราออกไปพบปะบ่อยๆ โดยไม่เคยถามถึงสถานะหรือความสำเร็จใดๆ ในวงสนทนา ทุกคนต่างถอดตำแหน่งทางสังคมออกไป เหลือไว้เพียงความเป็นเพื่อนที่เท่าเทียม ความรักจากครอบครัวและความอบอุ่นจากเพื่อน สองสิ่งนี้เองที่ค่อยๆทำให้พื้นดินในใจที่เคยแข็งกระด้าง เริ่มร่วนซุยขึ้น ทำให้เราพอมีที่ให้หยุดพัดเป็นครั้งแรก และทำให้เสียงของสนามรบในหัวใจเริ่มเบาลง เมื่อโลกภายนอกสงบลง เราจึงมีแรงพอที่จะหันกลับมาเผชิญหน้ากับความวุ่นวายภายในเป็นครั้งแรก และในความเงียบสงัดนั่นเอง เสียงที่เคยดังขึ้นในวันที่เราพังทลายอย่างสิ้นหวัง ก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แม้จะยังมีความเจ็บปวดอยู่อย่างเต็มเปี่ยม แต่มันกลับมาพร้อมกับความสงสัยอย่างแท้จริงว่า ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรากันแน่ ไม่มีอาการฟูมฟาย ไม่มีอะไรไปรบกวน มันเงียบพอที่ทำให้เราได้ยินเสียงข้างใน แล้วเราตระหนักขึ้นมาได้ว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เราไม่เคยพูดคุยกับตัวเองอย่างแท้จริงเลย มีแต่เสียงตะโกนของความเกลียดชัง และเสียงของคำตัดสินที่ดังอยู่ในหัว เราเลยตัดสินใจว่าจะไม่สู้รบและไม่วิ่งหนีอีกต่อไป เราเหนื่อยกับการต้องสู้และหนีมามากพอแล้ว ครั้งนี้เราจะลองทำสิ่งที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง นั่นคือ บทสนทนา เราเริ่มสร้างพื้นที่เงียบๆขึ้นมาในใจ พื้นที่ที่เราสามารถนั่งคุย นอนคุยได้อย่างสบายใจ และเราได้ส่งคำเชิญไปยังคนแปลกหน้าในกระจกที่เราเคยเกลียดชัง ให้มานั่งลงตรงหน้าเราอย่างให้เกียรติ ไม่ใช่ในฐานะจำเลย แต่ในฐานะที่เราอยากรู้จัก และทั้งหมดนั้นคือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่แท้จริง